เอาละครับฝ่ายหญิงผ่านไปก็ต้องมีฝ่ายชายเนาะ
ก็ต้องมีฝ่ายชายนะคะ รางวัลนี้นะคะ men dot m thai dot com ก็เป็น part ที่นำเสนอเรื่องของผู้ชายผู้ชายนะคะ
ครับ
บุคคลชายที่เป็นแรงบันดาลใจในเรื่องของงานไลฟ์สไตล์แล้วก็ครอบครัวค่ะ เป็นผู้เฟ้นหาว่าบนโลกออนไลน์ในปีที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อ men dot m thai dot com เขาหามาว่าออนไลน์กล่าวถึงใครมากที่สุดที่จะเป็นสุดยอดสุภาพบุรุษที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมเรานะคะ
และสำหรับ The Most Top Talk About Guy นะครับไปดูกันดีกว่าว่าใครได้รางวัลนี้กันบ้างครับ
รางวัล Top Talk About Guy ได้แก่ เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
โค้ชซิโก้นะฮะเกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับโค้ชขวัญใจชาวไทยนะฮะที่พานักฟุตบอลทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซูซูกิคัพ สองพันสิบสี่ นะฮะปิดฉากการรอคอยถึง สิบสอง ปีเต็มได้อย่างภาคภูมิใจและสมศักดิ์ศรีครับ
ณรงค์ชัยคุณปลื้ม
คุณณรงค์ชัยคุณปลื้มหรือนายกตุ้ยนะคะ นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขค่ะ ผู้อยู่เบื้องหลังการปรับปรุงภูมิทัศน์หาดบางแสนให้กลับมางดงามอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คงศักดิ์นิมิตเกษม
คุณพ่อตั้มนะครับคงศักดิ์นิมิตเกษมนะครับคุณพ่อตัวอย่างผู้เสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจนะครับเพื่อปาฏิหาริย์ให้ลูกชายหายจากเจ้าชายนิทราครับ
และเนื่องจากในวันนี้นะคะ นายกตุ้ยติดภารกิจไม่สามารถมารับรางวัลได้ค่ะ ฝากภาพและเสียงมาค่ะ
สวัสดีครับผมนะครับนายณรงค์ชัยคุณปลื้มปัจจุบันเป็นนายกเทศมนตรีเมืองแสนสุขหรือบางแสนนะครับผมเองก็เป็นคนทำหน้าที่นะครับเพื่อประชาชนเพื่อบางแสนอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าเราก็ไม่ได้คาดหวังค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับตอนแรกจริงๆก็ไม่ได้คิดถึงการที่จะต้องมาเปลี่ยนตัวเองหรืออะไรก็ตามนะครับเนื่องจากว่าเป็นหน้าที่ของผมอยู่แล้วที่ต้องบริหารจัดการบ้านเมืองไปในทางที่ดีขึ้นนะครับแต่ก็ก็ในเมื่อมีการจัดระเบียบผมก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของบางแสนซึ่งก็อาจจะหาผู้ที่กล้ายากเนื่องจากว่ามันต้องกระทบกระทั่งหลายๆฝ่ายนะครับแต่ผมมองแล้วว่าเราเป็นทำเพื่อส่วนรวมแล้วก็ไม่ได้ทำเฉพาะคนบางแสนคนเมืองแสนสุขแต่ผมทำเพื่อนักท่องเที่ยวชาวไทยทุกคนนะครับสำหรับรางวัลนี้นะครับ MThai Top Talk About Guy นะครับ Award ประจำปีนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับ ผู้ที่ใช้โซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็ให้ความสนใจในตัวผมหรือว่าในผลงานที่ผมทำต้องขอขอบคุณทาง MThai นะครับที่ได้ให้ความสำคัญกับรางวัลนี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจต่อไปครับสำหรับคนที่ทำงานนะครับเพื่อที่จะให้มุ่งมุ่งมั่นที่จะทำทำดีต่อไปนะครับแล้วก็คอยพบกับบางแสนที่จะมีการปรับปรุงดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
แล้วโอกาสนี้นะคะ ขอเชิญทุกท่านพบกับโค้ชซิโก้และคุณพ่อตั้มค่ะ
เชิญโค้ชซิโก้กล่าวก่อนเลยครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอบคุณ เอ็มไทยนะครับแล้วก็ขอบคุณผู้บริหารของโมโนกรุ๊ปคุณพีทภูธรมิกนะครับแล้วก็ รางวัลนี้นะฮะถือว่าเป็น กำลังใจนะครับให้กับ ผมเองในการทำงานนะฮะ สิ่งที่สำเร็จได้นะฮะก็คงต้องขอบคุณน้องๆนักฟุตบอลทุกคนนะครับ ที่วิ่งสู้ฟัดแล้วก็ทีม behind ทีมก็คือสตาฟโค้ชทุกคนนะครับแล้วก็ อยากจะฝากให้พวกเรานะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ ในทีมชาติทุกๆชุดด้วยนะครับตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมา วงการฟุตบอลไทยอยู่ในช่วงของยุคมืดนะครับแต่น้องๆสองปีที่ผ่านมาก็สร้างความสำเร็จนะครับแล้วก็ดีใจนะที่ ทำให้ หกสิบ ล้านคนดีใจขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะ เชิญคุณพ่อตั้มค่ะ
ก็กราบขอบพระคุณทาง เอ็ม ไทยที่มอบรางวัลนี้ให้กับคนธรรมดาอย่างผมนะ มันยิ่งใหญ่มาก ส่วนหนึ่งที่ผมได้มายืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นเพราะความผิดพลาดในอดีตนะฮะ เมื่อก่อนผมคิดว่าถ้าเราทำงานมากขึ้น เพื่อให้ได้เงินมากขึ้น ครอบครัวเราจะมีความสุข วันนั้นผมคิดผิด ลูกไม่ได้ต้องการเงิน ลูกต้องการแค่เวลา ผมโชคร้ายที่ลูกต้องมาป่วย แต่วันนี้ผมโชคดีที่เขายังมีชีวิตอยู่ เพื่อที่ทำให้ผมได้รู้ว่า ทุกลมหายใจต่อจากนี้ของผมควรดูแลความรักของผมยังไง ขอบคุณรางวัลนี้มากครับ
ขอบคุณสุดยอดสุภาพบุรุษนะคะ ที่เป็นแบบอย่างให้กับสังคมนะคะ โค้ชซิโก้คุณพ่อตั้มและนายกตุ้ยมากๆเลยนะคะ
ครับ